สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้เราเจอกันอีกครั้งใน C THRU นะครับ แล้วก็วันนี้เป็นตอนที่น่าตื่นเต้น เพราะเรามีแขกคนพิเศษของเราที่จะมาเล่า topic ที่เราจะหยิบยกมาคุยกันนะครับ ประเด็นที่เราจะหยิบยกมาคุยกันตอนนี้นะครับ ก็คือมันมีประเด็นที่ร้อนแรงแล้วก็น่าตื่นเต้นจากบริการของ Cloud ของ Microsoft ที่เราเรียกกันว่า Azure ครับ Azure ประกาศบริการใหม่ขึ้นมาชื่อ Azure Firewall Premium ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยมีฟังก์ชันมีฟีเจอร์หลาย ๆ อย่างที่ น่าสนใจเลยทีเดียวครับ วันนี้เราก็เลยเชิญกูรูผู้รู้คนหนึ่งซึ่งดูแลธุรกิจคลาวด์อยู่กับวงการคลาวด์เนี่ยจนกระทั่งเราเรียกเขาได้ว่าเป็นกูรูนะครับ น้องดิเลกยิ้มละไมนะครับ แนะนำตัวหน่อยครับ
ได้ครับขอบพระคุณมากครับพี่จุ๊บครับ ผมดิเลกยิ้มละไมนะครับดูแลในส่วนของตัว Cloud Management แล้วก็ Cloud Solution ของบริษัท MFEC ครับผม
ขออนุญาตเรียกน้องตัวแล้วกันนะครับ
ได้ครับพี่ครับ
แล้วก็พี่ลิ้วของเราก็ยังอยู่นะครับ
ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวพี่ลิ้วเราจะมาให้ความเห็นเพิ่มเติมแล้วกันนะครับว่าบริการใหม่ที่เกิดขึ้นมาเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ครับ
ผมว่าพี่ลิ้วอยู่ในวงการเห็นข่าวเห็นภาพรวมกลมๆอยู่
อืมครับ
อยากให้พี่ลิ้วเล่าให้ฟังก่อนแล้วกันนะครับว่าวันที่ Microsoft ประกาศเจ้าตัวบริการตัวนี้ออกมาเนี่ยตลาดเป็นยังไงบ้างผลตอบรับของคนที่อยู่ในวงการไอทีเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับพี่ลิ้ว
ครับก็เข้าใจว่าปกติแล้วมันเป็นเรื่องปกติที่องค์กรเนี่ยครับจะวาง firewall กั้น network เอาไว้อยู่แล้วใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นขาเข้าขาออกอะไรเงี้ยครับเราก็ต้องตรวจสอบว่าเฮ้ยมันมี network เราเนี่ยคนใช้ข้างในเราเองเนี่ยออกไปทำอะไรบ้างหรือว่าข้างนอกเนี่ยเข้ามาเนี่ยเข้ามาจากไหนบ้างอะไรเงี้ยนะครับที่ผ่านมาเนี่ยองค์กรก็มักจะซื้อ license firewall เนี่ยเป็นเรื่องปกตินะครับแต่ว่าพอมาเจอ Microsoft เป็น Azure Firewall Premium เนี่ยซึ่งเดี๋ยวคุณตัวคงเล่าให้ฟังว่าฟีเจอร์เป็นยังไงบ้างแต่ว่าฟีเจอร์เนี่ยโดยหลักๆก็คือมันเริ่มใกล้เคียงกับ firewall สำหรับองค์กรที่เราใช้กันอยู่นะครับแล้วค่าใช้งานเป็น cloud มันเป็น cloud base เลยก็คือแบบว่าโอเคมันเป็นรายชั่วโมงนะครับไม่ได้จ่าย
ครับ
upfront แล้วนะครับเป็นรายชั่วโมงกับเป็นรายกิกะไบต์นะครับ data transfer ซึ่งก็ทำให้น่าสนใจว่าโอเคมันคือความน่าตื่นเต้นก็คือเป็นเรื่องของ cloud ปกติเลยครับที่ว่าเราไม่ต้องลงเงินก้อนอีกแล้วนะครับใช้มากจ่ายมากใช้น้อยจ่ายน้อยไปตามนั้นนะครับ
ครับ แล้วเสียงตอบรับเป็นยังไงบ้างครับจากที่พี่ลิ้วตามข่าว
เสียงตอบรับผมว่าคนยังงงๆกันอยู่ครับยังค่อนข้างจำกัดอย่างหนึ่งก็คือฟีเจอร์ยังออกไม่ครบณวันนี้เนี่ยไปกด enroll เนี่ยคือเขาประกาศฟีเจอร์มาชุดหนึ่งซึ่งน่าตื่นเต้นมากนะครับแต่ว่าณวันนี้เนี่ยกดไปเนี่ยยังผมเข้าใจว่ายังได้ไม่ครบอยู่ในวันแรกที่ประกาศแต่ว่าก็เป็นเรื่องน่าสนใจว่าเฮ้ยมันจะเป็นจุดที่เราใช้งานได้จริงเนี่ยมันจะ work แค่ไหนอย่างเงี้ย
จริงเป็นประเด็นที่ดีเลยนะครับที่พี่ลิ้วบอกว่าเสียงตอบรับมาเนี่ยยังดูงงๆอยู่ทำให้เรามานั่งคุยกันวันนี้
อืม ครับ
ทีนี้กลับมาถามน้องตัวบ้างนะครับ
ครับ
คือก่อนหน้าที่เราจะมีเจ้าบริการตัวนี้ที่ชื่อว่า Azure Firewall Premium เนี่ยก่อนหน้านี้เองเนี่ย Microsoft ก็ไม่ได้ละเลยเรื่อง Security ให้กับลูกค้าย้อนกลับไปตัวแรกหน่อยได้ไหมครับว่าจริงๆแล้วในก่อนที่จะถึงบริการที่ประกาศออกมาใหม่ตัวนี้เนี่ย Microsoft เองเนี่ยเคยมีบริการอะไรหรือยังมีบริการอะไรที่ดูแลเรื่องความปลอดภัยให้กับลูกค้าบ้างนะ
ได้เลยครับพี่จุ๊บครับในตัวของ Microsoft Azure ที่เกิดมานะครับเขาโฟกัสเรื่อง Security เป็น base อยู่แล้ว เริ่มแรกมาปุ๊บเป็น Cloud Native ตัวแรกก็คือเรียกว่า Network Security Group หรือ NSG คอยควบคุมตรงนี้ครับได้ถึงแค่ชั้น
โอเค
TCP/IP ก็คือได้พอร์ตกับ IP Source Date Port Source Date IP เท่านั้นในห้วงเวลาที่ตั้งต้นขึ้นมานะครับแล้วคราวนี้ตัว Azure Firewall ครับจริงๆถูกผลิตก็คือพยายามถูกพัฒนามาตั้งแต่ปี 18 ครับก็คือเข้ามาปุ๊บเนี่ยเขายังไม่เป็นพรีเมียมครับเขายังเป็นแค่ Azure Firewall Standard ก็จะได้แค่รูปแบบของการทำ
โอเค
tunneling เรื่องของตัว SNAT ยังทำ DNAT ไม่ได้เป็นต้นนะครับก็คือมีข้อจำกัดก็เลยยังไม่ประกาศออกมายังคงเก็บไว้ก่อนจนพัฒนาอีกช็อตหนึ่งช่วงเดือน
อือฮึอือฮึ
Feb ปี 21 อันนี้คือใกล้ที่จะเป็น โทษทีนะช่วง Feb ปี 21 เนี่ยประกาศออกมาเต็มรูปแบบว่าที่สุดแล้วเนี่ยตัว Azure Firewall Premium เนี่ยพร้อมที่จะทำให้ครบเลยครับเป็น TLS Deep Inspection เพื่อจะวิเคราะห์เนื้อในของแพ็กเกจแล้วก็เอาไปวิเคราะห์ได้แต่ระหว่างที่ก่อนที่จะมาถึงปี
อืม
21 เนี่ยฮะตัว Network Security Group เนี่ยเป็นตัวตั้งต้นแล้วทาง Microsoft เองก็เห็นว่าระดับองค์กร Enterprise ลูกค้าครับมี Firewall หลายแบรนด์แล้วก็มี regulatory หรือข้อกำหนดว่าต้องมี Firewall มากกว่า 1 แบรนด์ตัว Microsoft เองก็ไม่ได้ละเลยครับ Microsoft Azure ก็เลยบอกว่าจริงๆฉันเนี่ย support ตัว NVA ด้วยนะ Network Virtual Appliance ไม่ว่าจะเอาเพื่อนคนไหนของแบรนด์ใดก็ตามเนี่ยอยากมารันบน Azure มีลักษณะของตัว Automate คล้ายๆ Infra as a Code ครับเป็นตัว ARM Template Provisioning ให้ได้เลยแล้วก็เป็น Standard ที่ Microsoft กับแบรนด์นั้นๆเนี่ย SLA ซึ่งกันและกันว่านี่คือ the best design ดังนั้นแปลว่า Microsoft เนี่ยครับมีตั้งแต่เริ่มต้นพื้นๆก็คือเป็น Network Security Group มาปุ๊บเป็น Network Virtual Appliance NVA จนปัจจุบันครับมีรูปแบบที่เป็นตัว Azure Firewall Premium เป็นคล้ายๆกับ Cloud Native Firewall as a Service ก็คือใช้เท่าไหนจ่ายเท่านั้น Provisioning ให้โผล่ตรงนู้นโผล่ตรงนี้แล้วก็เลือก Routing ให้วิ่งผ่านตัว Azure Firewall เนี่ยได้อิสระครับผมพี่จุ๊บครับ
โอเค ก่อนที่จะไปไกลถึงตรงนี้เนี่ยผมขอย้อนกลับมาที่ความเข้าใจเรื่องที่เรียกว่า NSG หน่อยละกันนะครับเข้าใจว่า
ได้ครับ
Network มันย่อมาจากคำว่า Network Security Group ใช่ไหม
ใช่เลยครับพี่
โอเค ถ้าจะให้จินตนาการถึง Network Security Group เนี่ยมันทำอย่างนี้ได้ไหมเมื่อกี้ฟังดูที่ตัวเล่าให้ฟังเนี่ยเหมือนเข้าใจว่าตัว Virtual Machine หนึ่งตัว
ครับ
ใช่ไหมครับ ที่เราสร้างขึ้นมาบน Azure เนี่ยเราเหมือนกับมี Security Group เนี่ยคอยดูแลให้เป็นคนคอยปิดเปิดประตูให้บอกว่าคนที่อยู่ข้างในนะไอ้ Virtual Machine ที่สร้างขึ้นมาเนี่ย ออกได้ไหมพี่เข้าใจถูกใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยครับพี่จุ๊บครับ
แล้วก็ตัว NSG ก็ยังบอกอีกว่าคนนอกเนี่ยประตูในเชิงของ Network ที่มี 65535 ประตูเนี่ยเข้ามาได้ไหมทางประตูไหนได้บ้างเข้าใจถูกใช่ไหมครับ
ต้องเลยครับพี่จุ๊บใช่เลยครับ
เพราะฉะนั้นแปลว่าถ้าคนในวงการ Security ให้เข้าใจก็คือมันเป็น Firewall ที่ดูแลใน Layer 3 Layer 4 ให้
ถูกต้องครับดูแลในระดับ subnet โอ้ผมลืมกล่าวไปอันนึง Firewall เองก็ take care ในมุมของ same subnet ครับก็คือเป็นตัว access control list คล้ายๆกับหลักการของ network ทั่วไปครับเพราะว่าถ้าใน subnet เนี่ยไม่ได้ route ออกข้างนอกก็จะ network security group อาจจะไม่ดูแลไม่ทั่วถึงถ้าเป็น peering ก็คืออยู่ข้างใน
อ๋อ
loop ที่เป็น network sub เดียวกันเนี่ยยังมีตัว NCL ช่วยดูแลเหมือนเดิมครับเหมือนปกติเลยครับพี่จุ๊บครับ
โอเค ฟังดูแล้วก็ดูน่าสนใจแล้วก็เพียงพอในเชิงของการดูแลตัว Instant ดูการเข้าถึงในระดับหนึ่งแล้ว
ใช่ครับ
อยาก หันกลับไปถามพี่ริวเหมือนกันว่าแค่นี้เนี่ยมันพอไหมฮะ NSG อย่างเดียวเนี่ย
คือโดยทั่วไปแล้วผมว่าก็น่าจะพอแล้วนะครับในขั้น basic แต่ว่าพอเป็นระดับองค์กรจริงๆเนี่ยเราอยากได้มากกว่านั้นนะครับ MFEC เองก็ใช้มากกว่านั้นนะครับก็คือเช่นว่าบอกว่าอะไรอ่ะบอกว่ามีแอปเนี่ยพยายามออกเน็ตเราก็ให้ออกได้แหละ เผื่อมันจะอัปเดตเผื่อมันจะอัปเดตซอฟต์แวร์ใช่ไหมครับเราก็อยากให้มันออกเราก็อยากไปบล็อกมันทั้งหมดนะครับแต่ทีนี้เราบอกว่าเฮ้ยเครื่องนี้พยายามออกเน็ตแต่ว่าพยายามออกติดต่อไปที่เว็บเซิร์ฟเวอร์ที่มันเป็นอะไร
อืม อืม
command and control ของ malware อย่างเงี้ยครับปกติแล้วเราเองเนี่ยไม่มานั่งดูทั้งหมดหรอกว่าเฮ้ยมันออกไปไหนบ้างวันนี้มันออกไปที่เว็บ Windows Update วันนี้มันออกไปที่ Ubuntu Update แต่อีกวันนึงมันออกไปที่เซิร์ฟเวอร์แปลกๆอะไรเงี้ยครับพวกนี้เนี่ยให้เรานั่งทำเองเนี่ยนั่งเช็คทั้งหมดเนี่ยบางทีก็เช็คไม่ไหวครับ
ครับ โอเค keyword พี่ริ้วน่าสนใจครับ คือความเป็น Enterprise เนี่ยมีความต้องการมากกว่านั้นมากกว่า
นะครับ
NSG
อืม
ทีนี้พอ move ต่อไปเมื่อกี้ตัว mention ถึงตัว NAV ใช่ไหมฮะ ที่บอกว่ามีเพื่อนๆ คือแปลว่าเหมือนเราเดินเข้าไปช้อปปิ้ง Network Security Box ยี่ห้ออื่นๆต่างๆ
ใช่เลยครับ ใช่เลย
ที่มีขายอยู่เข้ามาใช้ได้
ใช่เลยครับ
ก็ฟังดูดีนี่ครับ
โอเคแต่เพียงแค่ว่าจะต้องซื้อเป็นเซตแล้วก็ทำการ preparation ไว้ตั้งแต่ต้นว่าจะรองรับ workload เท่าใดก็คือต้องทำคล้ายๆกับซื้อ
อืม
physical hardware ต้องมีการทำ sizing ให้เรียบร้อยครับพี่จุ๊บครับแล้วก็ดีไซน์ไว้แต่เนิ่นๆใช่ครับถ้าจะสเกลแบบใหญ่โตก็จะต้องวางแผนไว้แต่เนิ่นๆเลยแปลว่า
ก็แสดงว่ามีปัญหาเรื่อง scalability
อืมอืม
user เนี่ยจะต้องคอยมาบริหารจัดการเรื่องของการทำ health check scaling เอง
อืมอืม
โอเค
ครับผมอันนี้เป็นที่มาครับผมแปลว่า
โอเค
คือก็จะคล้ายๆคล้ายๆกับผมไปซื้อบล็อก
NBA
firewall มาว่าโอเคมันต้องวางแผนเผื่อๆหน่อยว่าปีนี้น่าจะ1กิกะบิตมั้งก็บล็อกเท่านี้ปีหน้าน่าจะ5กิกะบิตแล้วผมก็ต้องซื้ออีกบล็อกหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ ต้องครับเพราะมีเรื่องของ
โอเค
license ของเพื่อนๆเหล่านั้นด้วยครับผมประมาณ
อืม
โอเคก็คือจากปัญหาที่
นั้น
Enterprise มีความต้องการมากกว่าเดิมที่มีอยู่
อืม
ประเด็นที่2คือเรื่องของ scalability แหละ ตัว NAV เองเนี่ยมีปัญหาเรื่องพวกนี้เข้าใจว่าก็เลยตามมาถึงพระเอกของเราที่เราจะคุยกันวันนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
ก็คือตัว Azure Firewall Premium
ครับผม
งั้น อยากให้ตัวเล่าให้ฟังต่ออีกนิดนึงครับ อย่างเช่นที่พี่ริวบอกว่า Enterprise ต้องการมากกว่านั้นเนี่ย ตัว Azure Firewall Premium เองเนี่ยเพิ่มเติมอะไรขึ้นมา หรือว่ามีความเจ๋งเด่นๆอะไรขึ้นมา ซึ่งทำให้เราต้องหันมามองแล้วต้องหยิบยกมาคุยกันในวันนี้บ้างครับ
ได้ครับ งั้นผมลองยกตัวอย่าง ถ้าสมมติจากซอสต้นทาง ถ้าเราจะต้องมาควบคุมดูแลที่ว่าอยากจะให้ออก URL นี้ได้ห้ามออก URL นั้น บางครั้งเองตัว NVA หรือพวก Firewall ที่เป็นเพื่อนเราครับ จะต้องเป็น Layer 7 แล้วจะต้องเป็นเซตนั้นๆ เพื่อไปวางในแต่ละจุด หรือพาให้ซอสเหล่านั้นนะวิ่งผ่านตัว Gateway นี้ แปลว่าภาระงานทั้งหมดจะต้องมารวม แต่ถ้าสมมติว่าเป็น environment ที่แตกแขนงออกไปอีก เพราะความเป็น cloud มีอิสระ มีซอสมากมายเลยคราวนี้จะเอาไอ้เจ้าตัว NVA ที่มีความเก่งเท่ากันกับ Azure Firewall ผมแชร์ผมมีความรู้สึกแบบนี้ก็คือเขาเป็น Enterprise Product ไปวางขวางในแต่ละจุดเนี่ยค่าต้นทุนก็อาจจะแพงตามจุดนั้นๆ เช่นวาง 3 จุดคูณ 3 สมมุตินะครับ แต่พอมาเป็นตัว Azure Firewall Premium เนี่ยยังสามารถตอบโจทย์เหมือนกับ NVA ที่เป็น Enterprise Firewall เหล่านั้นได้ด้วยเช่นกัน เช่น การควบคุมการเข้าถึงปลายทางแบบ Domain Full Qualified Name Endpoint Name Source หรือ Dest หรือมีพฤติกรรมเบี่ยงเบนแปลกๆทำการบล็อกอัตโนมัติให้เก่งเสมือนที่เป็น Enterprise Firewall แต่ไม่จำเป็นจะต้องมีจำนวนนับหรือรูปแบบของการที่เป็นต้นทุนเนี่ยเท่ากันคูณ3คูณ4จะกลายเป็นแค่ provisioning มาแล้วก็ workload เนี่ยจ่ายตามที่ใช้งาน ก็จะคิดตามชั่วโมงการเปิดแล้วก็ตัว transfer ของ data สมมุติว่าเราบอกว่าอยากอยู่ร่วมกันระหว่าง NVA กับ Azure Firewall ตัว NVA เองไม่จำเป็นจะต้องถูกทดแทนในเบื้องต้นกับ Azure Firewall แต่แบ่ง load ในการวิเคราะห์บางแพ็กเกจหรือวิเคราะห์บาง destination เนี่ยให้ Azure Firewall ดูแลเป็นเบื้องต้นก่อนได้ หรือแม้กระทั่งเป็น non production ให้ Azure Firewall ดูแลก่อนก็ได้ ถ้าพอเป็น Enterprise ปุ๊บ หรือเป็น Financial ปุ๊บ จะต้องมีกฎเกณฑ์บางอย่างที่ต้องเป็น Multi Tier Firewall พอเป็น Production ค่อยคัดหรือเปลี่ยนตัว routing นะครับ ให้กลับมาที่ตัว NVA ก็ย่อมได้ครับพี่จุ๊บประมาณนี้
กำลังจะถามเลยเพราะว่าใน Enterprise อะครับเขาก็จะมี Firewall หลายๆ หลากหลายยี่ห้อในแต่ละ tier ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นแปลว่าแนวคิดเนี้ยก็ตอบโจทย์เราได้แล้วก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งแล้วกันเนาะ
ครับ ครับ ใช่ครับพี่จุ๊บครับ
เข้าใจว่ายังมีความสามารถอื่นๆ อย่างเช่นการทำ Threat Intelligence ใช่ไหม
โอ้ใช่ครับพี่จุ๊บครับในภาพของตัว Azure Firewall Premium เมื่อใดก็ตามที่ฟีเจอร์ตัว SSL Termination Deep Inspection Packet ทำงานคือตอนนี้อยู่ใน roadmap นะครับพอทำงานปุ๊บเขาจะสามารถแกะ
ครับผม
packet เห็นพฤติกรรมในเนื้อหาใน payload เหล่านั้นได้ครับแล้วก็มี Threat Intelligence ของ Microsoft อันนี้เป็นแบรนด์ของ Microsoft ดูแลเองว่ามีพฤติกรรมผิดปกตินะหรือ
อ่า ครับ
มี knowledge ของ Microsoft เนี่ย detect แล้วมาเจอว่าอ๋อมีคล้ายๆกับสิ่งที่ Microsoft Threat Intelligence น่ะพบเจอก็จะ warning ไปที่แอดมินก่อนว่าน่าสงสัยนะไปสังเกตหน่อยไหมแต่ยังไม่เข้าข่ายแต่แค่แบบใกล้เคียงหรือถ้าเกิดแบบใช่แน่ๆเราจะมีวิธีการ config ที่ตัว Azure Firewall Premium ว่า 1. ให้ละเลยไปเสียก็คือให้ปล่อยผ่าน 2. ให้ alarm alert ให้ alert alarm ไปที่แอดมินหรือ 3. alert ด้วยและบล็อกด้วยก็คือ deny นั่นเองในพฤติกรรมที่ตรงกันกับตัว Microsoft ตัว Threat Intelligence ครับพี่จุ๊บครับ
โอเคขอขยายความเพิ่มเติมความเข้าใจพี่ถูกหรือเปล่านะครับคือแปลว่าเราสามารถเอาองค์ความรู้ของ Microsoft ที่เราเรียกกันว่า Threat Intelligence คือองค์ความรู้เรื่องภัยคุกคามต่างๆทั่วโลกที่ Microsoft เก็บไว้เนี่ยมา apply กับ
ครับผม
Firewall เราได้
ใช่เลยครับ
นั่นแปลว่า Microsoft เองเนี่ยรู้จักภัยคุกคามมากเท่าไหร่ก็ตาม Firewall เราก็จะรู้จักเท่านั้นด้วย
ถูกต้องครับไม่มีค่าใช้จ่ายครับพี่จุ๊บ
นั่นแปลว่าคนที่ต่อให้เราไม่รู้จักแต่ Microsoft รู้จักว่าคนคนนี้เป็นภัยคุกคามพยายามจะวิ่งเข้ามาพยายามจะเข้าถึงตัวระบบของเราถ้าเรา apply ไว้แปลว่าเราก็จะรู้อย่างเมื่อกี้ที่ตัวเล่าให้ฟังคือเราสามารถละเลยก็ได้
ครับ
เราให้สั่งให้ alert and alarm ก็ได้คือบอกว่าเฮ้ยมันมีคนไม่ดีนะพยายามจะเข้าถึงระบบเราแล้วบอกให้แอดมินรู้ก็ได้หรือเราจะบอกเราไม่อนุญาตเลยก็ได้
ใช่ครับ ใช่ครับพี่จุ๊บ
อย่างนี้ก็แปลว่ามันก็จะลดความเสี่ยงจากการที่ระบบเราจะเข้าถึงภัยคุกคามโดยที่เราไม่รู้จักได้ใช่ไหมฮะพี่เข้าใจถูกใช่ไหม
ใช่ ใช่เลยครับพี่จุ๊บครับ
ดูฟังดูน่าสนใจเลยนะ
ครับผม
ไปอ่านมาอีกอันหนึ่งเมื่อกี้เห็นแวบๆเหมือนกันที่เขาตัว mention มาบอกว่าเรื่อง TLS inspection
ครับผม
ไอความสามารถนี้เขาทำอะไรครับตัว
ได้ครับ วันนี้ครับก็คือเขาเป็น HTTPS ที่เรารู้จักกันนะครับพี่จุ๊บครับเขาตัว Azure Firewall Premium เนี่ยสามารถแกะ หรือเปิดเพื่อที่จะเข้าไปเห็นเนื้อหาภายใน ท่อของความปลอดภัยนี้ได้ครับแต่ดำเนินการอย่างถูกต้องนะครับก็คือเอา private cert หรือพูดง่ายๆคือ asymmetric cert เนี่ย apply อย่างเหมาะสม มันก็จะแกะตัว tunnel เนี่ยครับเพื่อเห็นข้อมูลข้างในแล้วก็วิเคราะห์ข้อมูลข้างใน แล้วก็สามารถที่จะรู้เอาไปประกอบกับ Threat Intelligence เมื่อครู่เพื่อแจ้งแอดมินครับว่าเหมาะสมหรือไม่ต่อไปได้ครับประมาณนี้ครับพี่จุ๊บครับ
ก็คือแปลว่าข้อความที่ถูกเข้ารหัสนะครับถ้าเราเอาคีย์เข้าไปใส่
ครับ ใช่เลยครับ
นะครับแล้วก็ที่มันวิ่งไปวิ่งมาเนี่ยเจ้าตัวนี้ก็จะเห็น
เราจะเห็น ใช่ครับพี่จุ๊บ
จากเดิมที่เหมือนคนปิดตาตาบอดไม่เห็นเราก็จะเห็นว่าเขาคุยอะไรกันอยู่แล้วก็ใช้ความสามารถของเขาเนี่ยเข้าไปตรวจสอบความผิดปกติได้
ถูกต้องเลยครับ
อันนี้เสริมนิดนึงครับ อย่าง firewall ในองค์กรเนี่ยครับก็คือ
ได้ครับ
ครับ
มันจะมีหลายหลายยี่ห้อเนี่ยก็จะมีฟีเจอร์นี้อยู่แล้วครับก็คือบอกว่าในตัว firewall เนี่ยก็เป็น CA ในตัว แล้วพอมัน
ครับ
gen CA เนี่ยเราเองแอดมินเนี่ยต้องเอา CA cert เนี่ยเอาออกมาแล้วไปติดตั้งตามเครื่องต่างๆให้คือถ้าเป็น client
ครับ
ใช่ครับ
ทั้งหมดเป็นวิดีโอทั้งหมดก็ต้องไปติดตั้งทุกเครื่อง ใช้พวกแบบการ join domain ในการ enforce ไปในการ add ไปทั้งหมดก็ได้นะครับ แล้วตัว firewall ก็จะมองเห็นเนื้อในทั้งหมดได้
ครับ
ครับ ถ้าไม่ join domain ก็อาจจะทำยากหน่อยหนึ่งทีนี้ที่ในฟีเจอร์นี้ก็คือเป็นฟีเจอร์ที่ทาง Azure Firewall Premium เนี่ยเขาเพิ่มขึ้นมาด้วย แล้วก็ทำได้ใกล้เคียงกัน
ใช่ครับ
อ๋อ โอเคโอเค
แล้วก็
ฟังดู
ขออนุญาตเสริมอีกนิดนึงแล้วภาระในการบริหารจัดการ Certificate ก็ให้ Microsoft เนี่ยเป็นคนช่วย control หลังจาก User อย่างเราครับ Apply cert เหล่านั้นหรือกุญแจลับเหล่านั้นนะครับให้แพลตฟอร์ม Azure เป็นคนรับผิดชอบพูดง่ายคือว่าพอ apply ไปแล้วเนี่ยเชื่อมั่นได้ว่าไม่ได้ถูกขโมยไปภายหลังแน่นอนอารมณ์ประมาณนี้ครับพี่จุ๊บคุณริวครับ
โอเคฟังดูจากเอาขาย firewall มานานนะ
ครับ
ฟังดูก็เฮ้ยมันใกล้เคียงกันมากเลยนะ ฟังดูน่าสนใจมาก หันไปถามพี่ริ้วต่องั้นผมก็ไม่ต้องซื้อ firewall ในองค์กรก็ได้สิ มาใช้ตัวนี้ได้ไหม
จริงๆแล้วผมเห็นไดแกรมครั้งแรกเนี่ยผมเห็นไดแกรมของ Azure Firewall Premium ครั้งแรกเนี่ยครับเหมือนเขาพยายามขายอย่างนั้นเลยนะครับ
อ่า
คือแบบว่าผมเป็นพนักงานเนี้ยผมก็ต่อ VPN ผมไปออฟฟิศอยู่เนี่ยผมก็ต่อ VPN เข้า Azure เลยแล้วผมก็ไปออกทาง Azure เอา
ชั่วคราวอ่า
แล้วก็คราวนี้ผมก็อาจจะประหยัดค่า firewall ในองค์กรผมได้แล้วก็ไปโผล่เอาแต่ว่าสำหรับลูกค้าในไทยเนี่ยผมว่าอาจจะลำบากนิดนึง
อือหือ
คือถ้าเราใช้ท่อปกติเนี่ยครับเวลาถ้าซื้อระดับองค์กรเนี่ยค่าท่ออินเตอร์กับท่อ local ก็จะราคาต่างกันอยู่จำนวนหนึ่งนะครับหรือว่าถ้าเป็นเน็ตบ้านเนี่ยเขาไม่ได้คิดต่างกันอย่างเงี้ยครับบางทีเราก็ใช้ได้เต็มแต่ว่าบางทีท่อต่างประเทศเนี่ยมันก็ไม่ได้ speed ดีขนาดนั้นอันนี้แล้วแต่ความเชื่อครับแต่ว่าตัวผมเองเนี่ยคิดว่าเน็ตต่างประเทศเนี่ยต่อให้มันค่อนข้างโอเคแล้วในช่วงหลังๆเนี่ยแต่เราก็ยังเสียวอยู่นิดนึงว่าเฮ้ยมันจะ work ไหมอย่างเงี้ยครับมันมีบางช่วงที่เน็ตต่างประเทศเราก็อองๆไปนิดนึงเหมือนกัน
<laughs>
เจออยู่บ้างนะครับ เราก็เสียวๆตรงนั้นอยู่ว่าเฮ้ยแล้วเราจะเข้าใช้ไม่ได้หรือเปล่าอย่างเงี้ยครับ
ก็ฟังดูน่าสนใจแล้วก็เป็นความคิดเห็นจากพี่ริ้วกับการใช้ทดแทนตัว Firewall ในองค์กร คราวนี้เนี่ยมันมีเรื่องที่น่าสนใจถัดมาก็คือว่าการที่เจ้า Azure Firewall Premium ตัวนี้ออกมาเนี่ยเขายังสามารถ integrate กับ solution อื่นๆที่เคยออกมาแล้ว แล้วก็ทำให้เรามีความสามารถเพิ่มขึ้นได้ ตัวหนึ่งที่น่าสนใจเลยคือสมมุตินะเมื่อกี้ที่เราคุยกันว่ามี Threat Intelligence ก็จริงนะ มีคนวิ่งเข้าวิ่งออกเราเห็นทุกอย่างก็จริงนะ เราจะรู้สถานะมันได้ยังไงฮะ เพราะว่าการที่ต้องอาศัยคนมอนิเตอร์เจ้าตัว Firewall เนี่ยมันคงต้องอาศัยคนที่มีความรู้ เข้าใจพอสมควร ซึ่งคน Security หาไม่ง่ายนะ หายากมากที่อยู่ในวงการ
จริง
เข้าใจว่า Microsoft มีตัวช่วย
มีครับผมเข้าใจประเด็นของพี่จุ๊บเลยเพราะว่าไม่งั้นต้องใช้องค์ความรู้มหาศาลของผู้เชี่ยวชาญอย่างเช่นพี่จุ๊บหรือคุณลิ้วเป็นต้นในการไปดูแล firewall ขององค์กร คราวนี้ เขามีการ turn knowledge ที่เป็น analog ของผู้เชี่ยวชาญต่างๆครับเข้าเป็นดิจิตอลก็คือ solution ตัวนี้ชื่อ Sentinel ครับพูดง่ายๆคือ log ที่เมื่อครู่บอกว่า Threat Intelligence นะเขาจะดูจาก global ใช่ไหมครับในองค์กรหรือของแพ็กเกจหรือรูปแบบของ flow ในองค์กรเนี่ย มีความเป็นเอกลักษณ์ขององค์กรนั้นๆตัว Sentinel เนี่ยครับสามารถ integrate กับตัว Azure Firewall Premium เพื่อให้ส่ง log ของตัว Azure Firewall ไปให้กับ Sentinel ทำการวิเคราะห์ครับว่ามีพฤติกรรมแปลกๆเครื่อง User บางท่านถูก compromise ด้วยการขุด Bitcoin ไหมหรือ Crypto Credential ตัวอื่นหรือรูปแบบของไวรัส malware ใดๆหรือไม่ตัว Sentinel จะช่วยในการ recommend ถ้าสมมติว่าเผอิญติดเชื้อแล้วนะครับตัว Sentinel เนี่ยจะช่วยในการ recommend เป็น playbook runbook มาบอกว่าแอดมินจ๋าลองเอาเครื่องมือเหล่านี้ที่ Microsoft มีแล้วการันตีและก็step เหล่านี้ลองไป run procedure ในเครื่องที่คาดว่ามีปัญหาเหล่านี้ไหมเพื่อที่จะได้ทำการซ่อมแซมหรือบรรเทาตัว Sentinel มีคู่มือเหล่านี้ให้ด้วยครับพี่จุ๊บครับ
โอเคถ้าพี่จินตนาการจากที่ตัวเล่าให้ฟังต่อคือแปลว่า
ประมาณนี้ครับ ครับ
เรามี Azure Firewall Premium แล้วล่ะ แล้วเราก็ยังสามารถเปิดให้เจ้าตัว Azure Firewall Premium เนี่ยส่ง log ไปให้กับ Service อีกตัวหนึ่งของ Microsoft ที่ชื่อว่า Sentinel
ใช่ครับ
ซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยถ้าเราจินตนาการมันคงอาจจะเหมือนกับ dashboard คือเหมือนกับมอนิเตอร์ตัวหนึ่งแล้วเราก็ตั้งไว้ในห้อง Security Operation Center ของเรา แล้วเราก็ให้คนเฝ้าดูว่าในเนี้ยมีเหตุการณ์อะไรสำคัญไหมที่เราจะต้อง take action ต่อ
ใช่เลยครับใช่เลยครับ
มีคนสรุปเรื่องพวกนี้ให้เราแล้ว
ใช่เลยครับพี่
ฟังดูเป็นเรื่องน่าตื่นเต้น
ครับผม
ก็พี่ว่าวันนี้เราคุยกันเรื่องราวที่น่าสนใจแหละ อยากหันกลับไปถามความเห็นพี่ริวกับ move นี้ของ Microsoft ว่าเราควรจะให้ความสำคัญหรือว่าตื่นเต้นกับเรื่องพวกนี้มากขนาดไหน หรือว่าถ้าจะถามแบบตรงๆเลยคือ ถ้าเป็นพี่ริวเนี่ยพี่ริวจะใช้ไหมใน service นี้
อันนี้ผมดูผมเล่าให้ฟังได้ผมดู log ของ MFEC อยู่นะครับ แล้วก็ผมพบว่าบางทีมันก็มี solution Open Source อยู่แล้วใช่ป่ะที่เรานำมาใช้ได้ครับ แต่ว่าในโลกความเป็นจริงก็คือ มันจะคล้ายๆพวก Managed Database นะครับใน cloud ครับที่เป็น service ที่ฮิตมาก เพราะว่าเอาเข้าจริงแล้วแม้ว่าเราจะลง Open Source ได้เองในองค์กรเนี่ยแต่มันเหนื่อยมากในการดูแลในระยะยาวอย่างพวก log เงี้ยครับผมลงเองนั่งทำเองเงี้ยครับมันก็โอเคดีนะครับทำงานได้ในต้นทุนที่ถ้าไม่รับเวลาผมเองเนี่ยมันก็ถูกดี แต่ว่าพออย่างผม maintain เนี่ยครับอัปเกรดพวกนี้ Data มันเยอะเวลาอัปเดตแต่ละครั้งเนี่ยมันก็เหนื่อยนะครับมีพลาดบ้าง อัปเดตไปแล้วแบบตายกลางทางเนี่ยครับแล้วระบบล่มไปเงี้ยมันก็เสียวเหมือนกัน ซึ่งมันก็เป็นตัวหนึ่งที่ถ้าองค์กรมี budget พอแล้วก็ไม่มีคนดูแลอย่างเงี้ยครับมันก็เป็นตัวหนึ่งที่แนะนำให้ไปใช้ managed service ดีกว่านะครับ
โอเค
ครับเพราะว่าระบบเราอยากใช้งานเฉยๆเราอยากใช้งานแล้วแบบว่าอย่าง Microsoft เนี่ยเขามี value อย่างอื่นที่ add เข้ามาด้วยอย่างที่ตัวบอกนะครับก็คือบอกว่าเฮ้ยมันมี IOC มันมี intelligence ต่างๆ ที่ปกติแล้วเราทำ log เนี่ยทำ dashboard เนี่ยมันก็ช่วยดูได้บางอย่าง แต่มันไม่มีของพวกนี้ให้ เราอาจจะพบว่าเฮ้ย dashboard อาจจะพบว่าเว็บโดนยิงอยู่เว็บเซิร์ฟเวอร์โดนยิงอยู่ แต่ว่าเราก็ไม่รู้หรอกว่าโดนยิงแล้วเราจะทำยังไงกับมันดี เราต้องหา pattern ยังไง หรือบางทีเราเห็นแล้วเราก็รู้แค่นั้นนะครับพรุ่งนี้เช้ามี threat ใหม่เราก็ไม่รู้แหละ อย่างนี้เนี่ยก็คือเราบอกว่าเฮ้ยแทนที่เราจะนั่งหาความรู้ไปนั่งกวาดเว็บนั่งอ่านข่าวรายวันเนี้ยเราก็บอกโอเค Microsoft ช่วยดูให้เลยนะ ว่าเอ้ยมีอะไรแปลกๆเนี่ยช่วย alert ให้เราทีอย่างเงี้ยครับ
โอ้ผมชอบคำพูดพี่ริวมากเลยคือการชั่งใจกันระหว่างค่า operation
อืมครับ
คืออย่างเช่นค่าตัวพี่ริว กับค่าใช้จ่ายที่เราจะไปใช้บริการ
ครับ ครับ
ที่ทางผู้ให้บริการเนี่ยมีให้แล้ว ถ้าเราชั่งใจชั่งน้ำหนักมันได้เราจะรู้ทันทีว่าทิศทางที่เราจะเลือกกันในองค์กรเนี่ยไปอย่างไร
ครับ อืมครับ
ผมว่าวันนี้เราน่าจะ หยิบยกประเด็นเรื่อง Azure Firewall Premium กับความเห็นต่างๆจากทั้งสองท่านมาในระดับหนึ่งพอสมควรแล้วนะครับซึ่งเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจเลยสำหรับสัปดาห์นี้
อืม
ก็วันนี้น่าจะเนื้อหาคงประมาณนี้นะครับถ้าเราหยิบยกประเด็นขึ้นมามีประเด็นอะไรที่น่าสนใจเดี๋ยวเราอาจจะกลับมาคุยกันอีกนะครับวันนี้โครงประมาณนี้แล้วก็ถ้าชอบเนื้อหาประมาณนี้นะครับแล้วก็อยากให้พวกเรามีความเห็นกับ service อะไรใหม่ๆนะครับคอมเมนต์มาได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะไปหากูรูหาผู้รู้ที่อยู่ในวงการเนี่ยนะครับแล้วก็มานั่งคุยกันแล้วก็นั่งให้ความเห็นกันประมาณนี้นะครับก็ยังไงฝาก Channel C THRU ได้นะครับติดตามได้ทั้งบน Facebook แล้วก็ ทั้งบน YouTube นะครับ คอมเมนต์ทุกคอมเมนต์ผมกับพี่ลิ้วเนี่ยนะครับอ่านทุกคอมเมนต์จริงๆครับเราอยากฟังความคิดเห็นทุกท่านอยากให้เราเล่าเรื่องอะไรพูดอะไรนะครับวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านมากนะครับขอบคุณมากนะครับแล้วก็เจอครั้งใหม่ในครั้งหน้านะครับขอบคุณทุกท่านครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณมาก
ตัวครับ
สวัสดีครับสวัสดี
ครับ